สวัสดีครับ พี่น้องชาว MIR4 ทุกท่านครับผมกับผม NOIDEAW ครับ ก็วันนี้นะครับก็มีภารกิจคำขอที่จะมาให้ทุกท่านทำอีกแล้วนะครับผมซึ่งเป็นภารกิจที่ เหมือนเดิมครับผมเราต้องไปหาเบาะแสผมไม่สามารถหาเบาะแสเองได้ผมนั่นคือภารกิจ เนี่ยผมที่ต้องมารับกับคนนี้ครับผมโกชุนนะครับผม ซึ่งเขาอยู่บริเวณนี้ครับผมโกชุน เมืองบิชอนนะผมบริเวณนี้เลยนะครับ ภารกิจนี้ผมก็มีชื่อว่าเนี่ยครับผม กลิ่นเย้ายวนใจครับโอเคเรามารับกันเลยดีกว่าเนาะไม่การไม่เสียเวลา ทำเลยครับผม โอเครับแล้วเราก็มาดูเบาะแสครับผมว่าเขาให้ทำอะไรบ้างครับ มาดูกันดีกว่า สมุนไพรโลหิตน้ำเงินได้บนหนึ่งในหน้าผาของภูเขาลึก ที่ปกคลุมไปด้วยหมอกโอเคน่าจะเป็น ป่าผลึกแก้วป่ะผมว่านะที่ปกคลุมด้วยหมอกครับผมเราก็ไปดูที่ป่าผลึกแก้วครับไปดูที่แผนที่กัน แล้วก็ไปที่ป่าผลึกแก้ว แล้วก็ นี่ป่ะครับผมบริเวณนี้ผมเราก็ต้องโดดมาที่ตรงนี้นะโอเคงั้นเราก็ว้าไปเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ โอเคครับผมทีนี้เราก็ต้องมาหาเหลี่ยมนะครับผมในการโดดไปหาสมุนไพรนะซึ่ง ความยากผมระดับ SS เลยนะดังนั้นเราก็ต้องกะดีนะครับผมอาจจะล่วงได้นะครับผมก็จะลองไปแบบ คนโง่ผมเลยก็คือตรงไปเลยครับผมเนี้ย ผมว่าน่าจะถึงนะครับเพราะว่ามันมีที่รองรับตรงนี้อยู่นะผมก็จะโดดไปอย่างนี้เลยครับผม พุ่งไปเลยครับพุ่งอัดไปเลยครับผม โอเคได้แล้วครับผมเป็นไงครับผมพอเราพุ่งอัดแล้วเราก็โดดขึ้นไปอีกทีนะครับผม ปึ๊บอุ้ยเลย ไม่ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ผมเป็นไงครับผมก็ได้แล้ว โดดอัดไปเลยครับผมง่ายๆเป็นไง <laughs> ผมนึกว่าจะยากนะเนี่ยไม่ได้ยากครับผมง่ายๆครับผม easy โอเคครับผมเราก็เสร็จแล้วครับผมสำหรับ ภารกิจคำขอผมกลิ่นเย้ายวนหัวใจโอเคครับผมก็ฝากไว้ที่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมพบกันใหม่คลิปหน้าผม ไปแล้วผมแบบ double เจอกัน
กูมีสองหี double หี